บีซีไอ หนุนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค รัฐวิสาหกิจรายแรก เปิดตัวหนังสือค้ำประกันอิเล็กทรอนิกส์ผ่านบล็อกเชน แถลงเปิดบริการหนังสือค้ำประกันอิเล็กทรอนิกส์ผ่านบล็อกเชน ช่วยลดเวลาดำเนินงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคลงได้ สาม เท่า และเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการแก่ลูกค้าและคู่ค้า
ธนาคารแห่งประเทศไทยเองเนี่ยเราก็มีนโยบายที่จะส่งเสริมให้ภาคการเงิน โดยบริการหนังสือค้ำประกันอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี แอล จี นี้ ถือเป็นระบบงานแรกที่ได้นำบล็อกเชนมาใช้ เพื่อจะได้มีการกำหนดมาตรฐานที่สำคัญร่วมกัน สามารถให้สามารถใช้งานร่วมกันได้นะคะ
คือเดิมเนี่ยเรื่องหนังสือสัญญาค้ำประกันในระบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยซึ่งเป็นกระดาษมีอยู่เยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค้ำประกันสัญญาค้ำประกันการจ่ายเงินล่วงหน้า ซึ่งระบบการจัดเก็บเอกสารที่ผ่านมาเนี่ยมันมันยุ่งยากซับซ้อนและใช้เวลานาน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ได้ร่วมกับ บี ซี ไอ ในการจะใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนมาจัดเก็บเอกสารทำไอ้พวก bank guarantee ที่ว่าเนี่ย ซึ่งซึ่งจุดเด่นของเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยทุกอย่างอยู่ในอิเล็กทรอนิกส์นะฮะซึ่งจะเป็นประโยชน์มากเพราะว่าทำให้รูปแบบการจัดเก็บและการตรวจสอบข้อมูลเป็นไปอย่างสะดวกและรวดเร็วครับ
ต้องเรียนอย่างนี้เลยครับว่า พี เอ เนี่ยเป็นหน่วยงาน เอ่อ ที่เป็นฝั่งธุรกิจนะฮะหน่วยสามเอ่อสี่หน่วยงานแรกนะครับ ซึ่งพัฒนาไปพร้อมๆกับ สิบสอง ธนาคารมาร่วมกันพัฒนาเมื่อเอ่อ สองสามปีที่แล้ว ช่วยลดกระบวนการทางการขอหนังสือค้ำประกัน จากเดิมเนี่ยใช้เวลาประมาณ เก้า วันลดลงเหลือแค่ไม่ถึงชั่วโมงเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ได้ในเรื่องของจัดการภายใน แต่ทั้งระบบทั้งกระบวนการอย่างที่เรียนว่ามันในหนังสือมันก็จะไม่มีวันหายเพราะอยู่ในอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด แล้วก็ไม่สามารถที่จะปลอมแปลงได้ครับ
การให้บริการหนังสือค้ำประกันอิเล็กทรอนิกส์ผ่านบล็อกเชน เป็นการรับรองหนังสือค้ำประกันผ่านระบบคลาวด์เทคโนโลยี ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการ โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นรัฐวิสาหกิจรายแรกของไทย ที่ใช้บริการ eLG on Blockchain และเป็นต้นแบบองค์กรภาครัฐที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีนี้